อาหังคือตัวข้าญาติของพระสัมมา เวลาเทศชี้แจงบทแสดงดอกมือนี้ไว้มือนี้ นะให้ดีล้นกุศลแนว จังว่าในตอนนี้หันมาเข้าในนิทานซ้ำสากก่อนนะ ย่อมบ่ยอมแม่ก่อนตะวันจะลับฟ้าสิเป็นแท้ว่าจังได้ อ้าวในตอนนี้บทสลักปักเนียแบกขันท่านปั้นกะเตียว เขียวใบมอนเหม็นมามอนโอดอนเวิงเป็นมามเสียง หญ้าอ่อนๆเป็นมามเนื้อ งัวควายมังกันเมยองค์ยมมือ ส่วนมามุงเป็นวังเวิน เพิ่นว่ามาแต่ปังใจยุกยานดีเป็นมัมไข่ ไฟที่แดงมวนมวนเป็นมากอย่างขันมาม เกีย แม่สาวเอ้ย นักเทศเด่นนักเทศดี เป็นมามซุ่มเจ้าพี่น้องผู้ฟังเรื่องโดยทั่วกันโยมมือ ในตอนนี้ขอโอกาสถูกซ้ำสันสันคำกล่าวกันสาวความนะ มันลวงมามันเหลินอย่านั่งเรื่องอมยิ้มตอกลงไปสะเดินลิม เจ็บลงไป ให้มันแตก บทที่แทรกมัดสอนอย่าถอนถิ่มดอกไงลา ย่ำแม่เอ๋ยขันหูว่าได้ต้องหูไฟดอกทั้งเข็ม ย้อนว่าเต็มกระใจขออีกทั้งพ่อกระใจของจึงลองลงทะเลคัน บ่อาจทน ทานสู่ หนูสิลักกันหัวขวนเนื้อตีว่าข่อยนี่ขี้น้อย ตกวางกอบจะต้องกอบตกวางกวยจะต้องกวย อย่าสักห้าโอเยสิเสียเป เหลี่ยมมักเฟียง อนุสนธิสืบเนื่องบ่เป็นเสียงหรือไทยบ่แม่นหมายหาฝนหรือก้นมันดอกหาอ่อน จังหวะฟัง ฟังทอน ฟังเอาตอน คอยสิวาง แม่สาวเอ้ย ก่อนตะวันสิลับฟ้ากำลังเริ่มแล้วแม่ตู่หูหน่อยให้เงียงมา ในตอนนี้ก้าวถึงหญิงผู้กำพร้าผัวบ่ยาดอกวางหาย ผัวบ่ตาย แม่นผัวตายวางหมดเกิดสุดพร้อมพร้อมกันกันสิเปรียบใส่ขัน ก็เป็นขันที่บิดเบี้ยว คนเที่ยวบายแล้วทิมควงแล้วทิมควง เมียสาวเอ้ย คันสิเปรียบดอกไสดวง ถ้าเป็นดวงที่กะเกียมได้เวียนเฝ้าแล้วนั่งเก่า เหี่ยวมือ จังว่าถูกคำเศร้า มีแต่เงากับหน่อยเงา มีแต่ซึมกับเศร้า พ้องเศร้าลมพ้องเพียลาง อุปมาซ้ำกับเหียลำที่มันคาดแกงอด อึดคนมีแห้งสิมาอยู่กันสุขซอยเดนอ บ่ให้เหงา